สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับสเกลนะครับหรือ SQL ของ Motorola GP 2002 ip68 เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นกันน้ำนะครับ ตัวนี้อ่ะสุดยอดเลยนะครับตัวนี้ที่วิธีปรับสเกลหรือ SQL มันก็ไม่ยากนะครับอ่ะวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูไปหนึ่งทีครับปุ๊บมาเมนูที่ 00 เลยครับ เมนูนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับสเกลมันอยู่ระดับ 4 เห็นไหมครับเอากดเมนูหนึ่งทีครับ เอาไม่ทันนะครับ เอาใหม่กดเมนู แล้วก็กดเมนูเพื่อจะใส่ค่า อันนี้มันมี 4 เห็นไหมครับ4ทั้งหมดมันจะมี9ระดับนะครับ มี 9 ระดับนะครับมาตรฐานนะครับตัว IP 2002เนี่ยครับ อยู่ที่ระดับ 4 นะครับเอาใหม่ไม่ทันนะครับอยู่ที่ระดับ 4 นะครับเนี่ยครับ เลือกอยู่ที่ระดับ 4 นะครับ เสร็จแล้วกดเมนูยืนยันครับปุ๊บเสร็จแล้วกด X ออกมาครับ วิธีปรับสเกลหรือ SQL ก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมอธิบายการปรับสเกลอีกนิดนึงนะครับ การปรับสเกลนะครับท่านจะปรับไว้ที่ต่ำๆก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีเสียงซ่านะครับนี่ครับเดี๋ยวนะครับ ผมลองปรับดูนี่ครับนี่ครับนี่ครับ มันจะมาประมาณนี้ครับเนี่ยครับเห็นไหมครับการปรับต่ำเท่าไหร่มันจะรับไวนะครับ มันจะรับไวขึ้นนะครับ แต่ถ้าปรับสูงนะครับ มันจะรับช้านะครับ แต่ว่าเสียงแบบนี้มันจะไม่มีผมดูนะครับปุ๊บนี่ครับ ถ้าผมปรับมาที่ระดับ 4 ก็คือมาตรฐานแบบกลางๆ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนี่คือมาตรฐานนะครับก็คือเลข 4 นะครับ แต่ถ้าปรับสูงขึ้นไปอีกนะครับ ปรับสูงขึ้นไปอีกครับประมาณสัก 7 8 9อะไรประมาณนี้ครับปุ๊บอย่างนี้ครับนี่ครับ มันจะรับช้าแต่เสียงมันจะชัดนะครับตัวนี้บอกก่อนนะครับก็คือมาตรฐานของเครื่องนี้อยู่ที่เลข 4 นะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ